ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน รายการเสียงธรรมคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ตอนสาระธรรมยามเย็นก็ได้มาพบกับ ท่านผู้ชมอีกครั้ง วันนี้ อาตมาภาพพระมหาวิชาญชุติปัญโญจากวัดนางนอง จะได้นำ เนื้อหาสาระที่เป็นธรรมะ มาเสนอ ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย โดยการสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์พระครูนวการวิมลเจ้าอาวาสวัดสิงห์ก่อนอื่นก็ขอถวายความเคารพท่านอาจารย์ครับ
ครับ
รายการเสียงธรรมคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครตอนสาระธรรมยามเย็นในวันนี้ <coughs> ก็เราจะได้สนทนาธรรมกัน
ครับ วันนี้ก็ได้เรื่อง สนทนาธรรมในเรื่อง การให้ที่ให้ผล
การให้ที่ให้ผล ฟัง
นั่นก็คือหมายถึง การให้ที่ให้เป็นทานอะไรก็ตาม ที่ให้แล้ว ได้ผลได้อานิสงส์
ก็ชื่อเรื่องว่าการให้ที่ให้ผล
การให้ที่ให้ผลนะครับ
ฟังให้มันเท่ๆ
นะ
นะแต่มันต้องขยายความสักหน่อย
ครับ ในการให้ ก็คือหมายถึงการที่เรา ได้ให้ทาน ให้ทานเนี่ย ก็เป็นในส่วนหนึ่งของ บุญกิริยาวัตถุ
ครับ
ที่เรียกว่า ทานละไมบุญกุศล
ทานทำไม
ในส่วนหนึ่ง คือก็ในวัตถุทานก็มีสามด้วยกัน
ครับ
คือศีลละไม ในการรักษาศีล แล้วก็ภาวนามัย ในการทำจิตภาวนา
ต่อ
ในสามทางด้วยกันแต่ว่าที่เราจะพูดนี้ก็คือ ในส่วนหนึ่ง
ของทานนามัย
ทานมัย
ก็เรื่องของการทำบุญเนี่ยหลักการกว้างๆมีอยู่3หลักการ
ครับ
ที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุที่อาจารย์พูดสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
1เรื่องของทาน
ครับ
ของ2เรื่องของศีล3เรื่องของภาวนาแต่ว่าวันนี้
ภาวนา วันนี้เราก็จะมาพูดถึงทานในการให้ ที่ให้ผล เพราะว่าการให้ทานเนี่ย ได้หลายๆพิธีที่จะได้รับผล การให้อะไรก็ตามกันในส่วนเหล่านั้นก็ได้รับผลทั้งนั้นในส่วนที่การให้
พูดถึงการให้เนี่ยมันก็เข้าอยู่ในหลักของหลักกฎแห่งกรรมก่อน
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น
ก็ได้อย่างนั้น
ทีนี้ในส่วนของทานเนี่ย <coughs> ถวายทานบริจาคทานทำทานไปเนี่ยมันก็ให้ผลเหมือนกัน
ก็ให้ผลเหมือนกันแล้วให้ผลตามที่เราทำเราให้
ทีนี้ ครับอันนี้
ก็เป็นผลในที่สงส์ในส่วน
ตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่นะ
ครับ
ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าอย่างนั้นนะที่เราจะสนทนาในวันนี้ ประเด็นของการให้ ที่เป็นการให้ที่ให้ผลนะประเด็นแรก
ประเด็นแรกก็คือการให้ข้าวให้น้ำ เท่ากับว่าเป็นการให้กำลัง เพราะว่า ข้าวน้ำเนี่ย มันเป็นกำลังของมนุษย์เพราะมนุษย์เรา ในร่างกายที่ต้องการก็คือ อาหารข้าวน้ำอย่างนี้เป็นต้น บางคนเนี่ย ถ้าไม่ได้ทานข้าวทานน้ำหรืออาหารเนี่ยบางคนแม้แต่มีร่างกายที่แข็งแรง ถ้าไม่ได้กินข้าวไม่ได้ทานข้าวทานน้ำทัก 2-3 วันเนี่ย ร่างกายก็ไม่ไหว
มันก็อ่อนลงไป
ครับ
ครับ
แต่บางคนเช่นบางคนอาจจะร่างกาย ที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไรนักบางคนสู้ผอมบางคนโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถ้าได้ทานข้าวทานน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้มีกำลัง
ครับ
เพราะฉะนั้น
ได้คือได้ทานอาหาร
ครับ
ทีนี้คำว่าข้าวน้ำเนี่ยมันก็คืออาหาร
ครับ
พอดีว่าคนไทยแล้วเนี่ยเรียกอาหารว่าข้าว
ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้
ครับเขาเรียกว่าข้าวก็คือในส่วนรวมๆไปก็เลยรวมว่าข้าว
ครับ คือตอนนี้เราพูดนอก หลักธรรมะสักนิดหนึ่งเป็นวิถีชีวิตอย่างชาวไทยนะครับ
ครับ
อาจารย์สังเกตไหมว่า ถ้าหากว่าเป็นชาติอื่นเนี่ยเขาจะเรียกอาหารว่าอาหาร
ครับ
เรียกอาหารว่าอาหารกินอาหารมื้อเย็นหรือยังภาษาฝรั่งเขาก็ถามอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นเนี่ยเขาเรียกอาหารว่าอาหาร
ครับ
แต่ว่าถ้าคนไทยเราเนี่ย กินข้าวเป็นอาหารหลักจนกระทั่งอาหารคือข้าวเลย
ครับ
เจอหน้าก็ถามว่ากินข้าวหรือยัง
กินข้าวกันหรือยังเนี่ยคนเรา
กินข้าวเช้าข้าวเย็น
ครับ
เราก็จะไม่เรียกว่ากินอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็น
ครับ
แต่แท้ที่จริงแล้วคือกินข้าว
ก็กินข้าว
ถ้าเรียกว่ากินข้าวก็คือกินอาหาร
ครับ
แล้วบางครั้งก็ถามว่า กินข้าวยังเขาบอกกินเตี๋ยวแล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นชาติอื่นภาษาอื่นเนี่ยเขาก็ถามว่า ทานอาหารเย็นหรือยังเขาก็จะบอกทานแล้วเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
คือก็รวมใน
ครับ
คำเดียวกันนั้นเลย
ทีนี้
แต่ของเรามันหลายๆอย่างได้นะแต่ทานข้าว
ของเราเรียกอาหารว่าข้าว
ข้าว
โดยความหมายนะเรียกอาหารว่าข้าวเพราะฉะนั้นศัพท์ธรรมะตรงนี้บอกว่าการให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าเป็นการ ให้กำลัง
ให้กำลัง
ชื่อว่าเป็นการให้กำลังเพราะว่า ข้าวน้ำที่ทานเข้าไปเนี่ย มันให้พลังงานเป็นกำลังวังชาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใคร ให้ข้าวให้น้ำคนนั้นก็เท่ากับให้กำลัง
ครับ
ญาติโยมที่ใส่บาตรให้พระตอนเช้า
ถ้า จะเปรียบแล้วก็เหมือนกับการ ให้เลือดให้เนื้อ เพราะมันต้องไป
สร้างเลือดสร้างเนื้อ
บำ ครับในร่างกาย
ให้เป็นพลังงาน
ครับ
ครับ งั้นผลแห่งการ ให้ข้าวให้น้ำจะทำบุญทำทานถวายกับพระสงฆ์ก็ตามหรือ แบ่งปันผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ยากไร้ผู้หิวโหยผู้ประสบภัยต่างๆก็ตาม นั่นก็คือการให้กำลัง
ให้กำลังกันครับ
นี่เวลาที่ให้กำลังเขาไปแล้วเนี่ยผลที่ได้ตอบแทนมาคือจะทำให้ผู้ให้นั้น แข็งแรง
ก็คือหมายถึงจะมีอานิสงส์ต่อไปผลบุญนั้นถ้าจะตอบแทนก็คือผลเราที่จะได้ก็คือต่อไปเราก็จะมีกำลัง
มีกำลังวังชา
ครับ
นี่คือการให้
ครับ
ที่ให้ผลประการแรก
หรือร่างกายเราอาจจะสมบูรณ์อะไรต่ออะไรไม่ได้เป็นพลานิสงส์ในส่วนนี้อาจเราจะมองไม่เห็น
ครับ
แต่ว่าอันนั้นที่เราเป็นอยู่ก็คือร่างกายเราแข็งแรงมีกำลัง ก็คือนั่นแหละเราจะมีผลบุญที่ตรงนั้นที่ได้มา
ครับ
เป็นผลกรรมที่เกิด
ทีนี้ ข้อที่สองประเด็นที่สอง
ประเด็นที่สองนั่นก็คือการ ให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ครับ
ได้ชื่อว่าการให้ วรรณะให้ผิวพรรณผ่องใส เพราะว่าเสื้อผ้า ที่เรา คือคนเรามนุษย์เราเนี่ย ต้องมีเสื้อผ้าสวมใส่ ต้องมีเสื้อผ้าสวมใส่เพราะว่าต้องปิดกายมนุษย์เรามีความอาย
ครับ
ก็ปิดกายหรือมนุษย์เรา ต้องปิดกายอาจจะป้องกัน ความ หนาวร้อน
ครับ
หรือการบางทีเหลือบยุงลิ้นไล ต้องการอย่างนั้นแล้วการให้เสื้อผ้าเนี่ย ที่ว่าการให้เหมือนการให้วรรณะเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยมันก็ไปปกคลุม ผิวพรรณวรรณะเราให้ ดีขึ้น หรือบางคนเนี่ยถ้าบางคนเนี่ย แม้แต่ผิวจะงาม ถ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่หรืออาจจะเสื้อผ้าขาด เป็นผ้าขี้ลุงขี้ริ้วไปเดินไปไหนใครก็ อาจจะรังเกียจ ไม่ค่อยเคยสนใจมอง
คนหล่อแต่ว่าแต่งตัวไม่ดี
ครับ
ก็ทำความหล่อให้หม่นหมอง
ว่า
คนงามแต่งตัว ลุยๆเสื้อผ้าเก่าๆขาดรุ่งริ่งก็ทำความงามให้ด้อยลงไปเหมือนกัน
ครับมันก็ตกลงไป
เพราะฉะนั้น
ถ้าเสื้อผ้าถ้ามีเสื้อผ้ามันก็จะทำให้ส่งขึ้น
ถ้า ดูสง่างามดูดี
ครับ ครับ
ดูผ่องใส เพราะฉะนั้น การที่ได้ให้เสื้อผ้าอาภรณ์ สำหรับนุ่งห่ม ก็เท่ากับว่า ได้ให้วรรณะ
ครับ
ได้ให้วรรณะได้ให้ผิวพรรณให้ความผ่องใส
ครับ เหมือนกับว่าผลอานิสงส์ที่จะพึงได้ต่อไปก็คือคนที่ได้อานิสงส์ก็คือ ต่อไปจะทำให้มีผิวพรรณงาม
ถ้าอย่างนี้ คนที่อยากมี รูปงามมีวรรณะงามเนี่ย ก็พึงหมั่นทำบุญ
ด้วย
ด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์
เสื้อผ้า ครับ
ถ้าเสื้อผ้าอาภรณ์ตัวนี้ ก็ พระล่ะ
พระก็คือการให้เครื่องนุ่งห่มเหมือนกัน ก็ปี
ให้ เครื่องนุ่งห่มนะ แล้วเครื่องนุ่งห่มที่ว่านี้แล้วแต่ว่าเพศใดภาวะใดที่จะทรงไว้ที่จะสวมใส่
ครับ
อย่างพระเราก็ใช้ผ้ากาสาวพัส
ครับ
แล้วก็ ถ้าทำด้วยผ้ากาสาวพัสก็ถือว่าให้เครื่องนุ่งห่ม
แต่ ครับ
ถ้าเป็นฆราวาสทั่วไป ก็ให้เสื้อผ้าอาภรณ์
ครับ
ตามเพศภาวะนั้นๆ
ก็คือถ้าให้เครื่องนุ่งห่มหรือถวาย ผ้าไตรจีวรอะไรต่ออะไร ก็จะมีอานิสงส์มากนะกับพระ
ครับ
เอาไว้กัน
ยังไงครับ
ก็คือเขาว่าคือทำบุญแก่ พระผู้เป็นเนื้อนาบุญ จะได้อานิสงส์มาก แล้วถามว่าถ้าพระให้เสื้อผ้าอาภรณ์แก่ คฤหัสถ์ชาวบ้านนี้ ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
ครับเพราะว่าถ้าเอา
เพราะว่า
ถือหลักสาระที่เป็นคำสอนตรงนี้ว่าผู้ให้เครื่องนุ่งห่มชื่อว่าให้วรรณะ
ครับ
นี่เครื่องนุ่งห่มเนี่ย มันก็แล้วแต่เพศภาวะนั้นๆเพศของพระเนี่ยบังเอิญว่าพระพุทธเจ้า บัญญัติไว้ให้ใช้ผ้ากาสาวพัสแบบนี้ให้มีรูปแบบเป็นแบบนี้เพื่อที่จะให้นักบวชนักพรต
ต้องใช้อย่างนี้ ต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้
แปลกแตกต่างไปจากชาวบ้านทั่วๆไป
ครับ
และแม้กระทั่งชาวบ้านทั่วๆไป แล้วแต่เผ่าพันธุ์แล้วแต่ชาติเชื้อ
ของ
ของแต่
แต่ละชาติแต่ละ
ละชาติเชื้อของเผ่าพันธุ์นั้นๆลองเอาชุดสาหรีไปให้คนจีน
เขาก็ไม่เอา
เขาก็ไม่ใส่ใส่แล้วไม่มีความสุข
ใช้ไม่ได้ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ลองเอาชุดคลุมอย่างคนจีน อย่างดูในหนังจีนใช่ไหม เอาชุดที่ใส่มาแบบนั้นมาให้กับคนอินเดียดูบ้าง คนอินเดียก็ไม่ใส่
ข้าไม่ใส่
เพราะว่ากาละอย่างหนึ่งเทศะอย่างหนึ่งยุคสมัยอย่างหนึ่ง ก็ ตรงนี้มันเป็นเงื่อนไขรองลงมาเท่านั้น นี้โดยสรุปแล้วก็คือว่าอาภรณ์ที่ใช้หุ้มห่อร่างกาย หุ้มห่อร่างกายนั้นถ้าแต่งตัวดี ก็มีสง่าราศีไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ครับ
อานิสงส์แห่งการที่ให้คนได้แต่งตัวให้เครื่องแต่งกายนี่แหละ จะชื่อว่าให้วรรณะให้ความผ่องใส
วรรณะก็คือมีผิวพรรณงาม
ครับ
ผ่องใส
ครับวรรณะนี่แปลว่าสีก็ได้
ครับ
แปลว่าผิวก็ได้แปลว่าผิวพรรณก็ได้
ครับ ผิวพรรณนะครับ
นะครับ ประการที่3ครับอาจารย์
ประการที่สามนี่ก็คือ การให้ยานพาหนะ ได้ชื่อว่าการให้ความสุขกายสุขใจ ยานพาหนะก็คือ สิ่งที่จะใช้ไปไหนมาไหนอะไรต่ออะไร
รถเรือ
รถเรือช้างม้าอะไรเนี่ยสมัยก่อนที่ใช้ ช้างเดินทางม้าเดินทางลากเฟียนลากอะไร อย่างเงี้ย
คือยานพาหนะเนี่ย ช่วยในการที่จะ ร่นระยะทาง
ครับ
หรือร่นระยะเวลาในการเดินทาง
ครับ
เพราะว่าถ้าลำพังเราใช้เท้าเดินไปเนี่ยมันไกล
ไกลมันช้า
แล้วมันก็เหน็ดเหนื่อยแต่ถ้าหากว่ามียานพาหนะ
ครับ
ในสมัยโบราณก็มีสัตว์ เป็นพลังงานในการเทียมในการลากจูงแต่ว่าณยุคปัจจุบันนี้มีเครื่องจักรเครื่องกล ในการนำพายานพาหนะให้หมุนให้เป็นไปให้ขับเคลื่อน ถ้าหากว่าได้ถวาย ยานพาหนะเนี่ย ได้ทำบุญทำทานด้วยยานพาหนะเนี่ย ได้ชื่อว่าให้ความสุข
ครับก็มันมีความสุขกาย สุขกายก็คือการที่เราไม่ต้องไปลำบากการเดินการอะไรให้มันลำบากให้มันเหนื่อยกาย นี่ก็ถือว่าเป็นการสบายกาย สบายใจก็คือว่า ใจเราเนี่ยเราจะคิดจะไปไหนพูดถึงว่าสมมติว่า ถ้ารถเนี่ย เราก็มีรถมีรถ มีโยมถวายรถมาถ้าคันหนึ่ง แต่ว่าถ้าตามวิสัยแล้วก็คือ มันไม่สมควรแก่สมณะใช่ไหมถ้าพระไปขับรถ แต่บ้านเราในกรุงเทพ ไม่สมควร
ครับ
แม้แต่การนั่งมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้เขายังไม่ได้เขาไม่สมควรแต่ถ้าบ้านนอก
เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้เนี่ยก็เอาประเด็นตรงนี้นิดหนึ่งว่าการให้ยานพาหนะ
ครับ
เป็นการให้ความสุขเนี่ย ผมขอยกตัวอย่าง
ครับ
จากวัดสิงห์ของอาจารย์เนี่ย
ครับ
มาถึงวัดนางนองอ่ะประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ2 กิโล
2 กิโล เกินไหมน่าจะเกิน
เกิน
ก็ประมาณ 3 ถึง
ประมาณ 3 เต็
3-4 กิโลเนี่ย
ครับ
ถ้า 3-4 กิโลเนี่ยลองเดินมาสิ
ถ้าเดินมาแล้วก็เกือบครึ่งวันครับ
เดินมาก็2 ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงมาเดินจากวัดสิงห์มาเนี่ยมัน 4-5 กิโลนะประมาณเนี้ยนะไม่ใช่
ครับ
3-4 กิโลนะ
ครับ
เดินมาเนี่ย เหงื่อตกเลยเนี่ยแต่ถ้านั่งรถไม่เกิน10 นาทีถึงแล้วถ้ารถไม่ติดเนี่ย
ครับ
สบายมากเลย เนี่ยเห็นความสบายไหมว่าถ้าหากว่ามียานพาหนะสบายมาก
สบาย
นี่คือความสุขสบายแต่ถ้าไม่มียานพาหนะเดินมาสิเมื่อยไป เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเสียพลังงานร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าถวายยานพาหนะมาเนี่ย ให้ยานพาหนะมาเนี่ย คือให้ความสุขเห็นเลย ทีนี้ประเด็นเมื่อสักครู่นี้
ก็คือการสุขใจคือไม่ต้องมากังวล
ครับ
เราจะไปเนี่ยเราก็กะเวลาได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้
ครับ
คือสบายขึ้นเราไม่ต้องกังวลนั่นก็คือความ สุขใจ
ประเด็นที่ว่าเมื่อสักครู่ที่ค้างไว้ก็คือว่า ถวาย รถให้พระเนี่ยมันควรไม่ควร
คือถ้าถวาย ให้ไว้ในส่วนเป็นกลางๆแล้วมี เรียกว่าคนขับไปแล้วกันนะถ้ารถด้วยนะ มันก็ยังก็ดีแต่ถ้าให้พระทำล่ะ พระทำก็ไม่ได้ พระจะไปขับ แต่ถวายไว้กับพระกับของเป็นของกลางของสงฆ์ เป็นส่วนรวมๆ ใครจะใช้อะไรก็ได้แต่ว่ามีคนเป็นผู้นำไปอะไรไปได้
ตรงนี้นะครับเรื่องยานพาหนะเป็นรถก็ตามเป็นเรือก็ตามนะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เกี่ยวกับพระเนี่ย <coughs> ว่าพระขับรถได้ไหมพระนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ไหมนะพระขับเรือได้ไหม ผมอยากจะเสนอแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ไว้อย่างนี้ก็แล้วกันรวมทั้งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยนั่นก็คือว่ายานพาหนะเนี่ยมันเป็นเครื่องรับใช้มนุษย์ ในสังคมนี้
ครับ
ทีนี้กาละและเทศะ สถานที่และช่วงเวลามันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันถ้าเราอยู่ในต่างจังหวัดที่ห่างไกลเนี่ยไม่มีใครเลยนะถ้าหากว่ามีรถอยู่ที่วัด
ครับ
จากวัดไปหมู่บ้านมันก็ไกลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอารถปิกอัพถวายวัดไป และชาวบ้านเขาบอกถ้าท่านมางานตรงนี้ตรงนี้นะมีมันขับรถมาเลยชาวบ้านเขารับได้เขายอมรับได้นะเพราะว่า เมื่อเขารับได้ยอมรับได้นั่นนะก็ขับไปเขาไม่ได้ว่าอะไรตรงเนี้ยมันน่าจะอนุโลมกัน และในขณะเดียวกันในกลางเมืองเนี่ย ตรงวัดสิงห์ของอาจารย์เนี่ยลองให้พระซ้อนมอเตอร์ไซค์บิดมอเตอร์ไซค์เป็นเด็กแว้นไปเลย
ไม่ได้
มันไม่งามตา
มันไม่ใช่สถานที่ที่จะสมควรที่จะทำ
ครับ เพราะฉะนั้นยุคหนึ่งสมัยหนึ่งทำได้แต่อีกยุคหนึ่งอีกสมัยหนึ่งมันไม่เหมาะที่จะทำการไม่เหมาะที่จะทำเนี่ย <coughs> คือต้องใช้วิจารณญาณนะว่ามันควรหรือไม่ควรอย่างไรแต่ว่าในการที่
ครับ
พระจะขับรถขับยานพาหนะนั่นนะผมว่ามันเป็นเรื่องกาลเทศะ นะที่จะทำหรือไม่ทำความเหมาะความควรเนี่ยนะในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันอาจจะใช้ได้อีกยุคหนึ่งอีกสมัยหนึ่งใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
กาละหนึ่งเทศะหนึ่งใช้ได้อีกกาละอีกเทศะหนึ่งใช้ไม่ได้แต่อย่างไรก็ตาม การที่ท่าน ผู้มีใจบุญได้ถวายยานพาหนะให้กับพระสงฆ์ คือให้ความสุข
อันนั้นก็เคย
อำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางให้กับผู้คนต่างๆก็ตามนั่นคือการให้ความสุข
ครับ
แล้วก็รวมทั้งยานพาหนะที่ว่าเนี่ยคือถวายค่าพาหนะด้วยเหมือนกัน
ครับอันนั้นก็รวม
ถวายค่าแท็กซี่มาเนี่ยนั่นก็คือ ให้ยานพาหนะไม่ได้ซื้อแท็กซี่ให้หรอกนะแต่ค่าโดยสารแท็กซี่เดี๋ยวจะว่าให้ไปซื้อแท็กซี่เลย นี่ก็คือการให้ความสุขนะครับนี่การให้ยานพาหนะคือการให้ความสุข
หรือการให้เช่นเรือเดี๋ยวนี้พระก็ยังใช้บิณฑบาต
ครับ
ใช่ก็เป็นพระท่านก็จะใช้บิณฑบาตได้อะไรได้ แต่สมัยก่อนนี้การให้พาหนะด้วยเรือก็คือการจะไปหาอะไรมาบำรุงวัดสร้างวัดสมัยก่อนนี้ก็ทาง สะดวกก็คือทางคลอง
ครับ
ก็ต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะ
ครับและพระเป็นผู้ขับขี่
ครับ
นะ
สมัยก่อน
ชาวบ้านเขารับได้ไหม
รับได้
เขาสั่งให้ทำเลยนะชาวบ้านเขาขอร้องให้ทำเนี่ย
ครับ ครับ
นี่เมื่อชาวบ้านเขาสั่งให้ทำขอร้องให้ทำเนี่ย <coughs> นั่นก็คือ โลกวัชชะมันไม่เกิดขึ้น
ครับ
ชาวโลกไม่ได้ติเตียน
เขาไม่ติเตียน
ครับแต่ตรงนี้ก็เป็นที่ตกลงในหมู่คณะยอมรับกันได้อ้าวข้อที่4ครับอาจารย์
เขาสารธรรม ข้อที่สี่นั่นก็คือการ ให้ประทีปคือให้ดวงไฟ ให้แสงสว่าง เท่ากับว่าการให้ที่เรียกว่าให้ดวงตา
ครับ
ให้ดวงตาถ้าภาษาธรรมะเขาเรียกว่าให้จักษุ
ให้จักษุครับเพราะว่าเวลาที่เราจะเห็นอะไรเราก็เห็นได้ด้วยแสงสว่างเพราะมีแสงสว่างเราจึงมองเห็น
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าการให้แสงสว่างเนี่ยก็คือการให้ดวงตา
ครับ
ในความหมายนี้ พอดีช่วงนี้
คือ
ถ้าช่วงใกล้เข้าพรรษาเนี่ยจะมี วิถีปฏิบัติอยู่อย่างหนึ่งของชาวพุทธ
ครับถวายเทียนพรรษาและหลอดไฟเดี๋ยวนี้นิยม
ครับคือ ครับ สมัยก่อนนั้นไม่มีหลอดไฟถวายเทียนกันอย่างเดียว
ครับ ครับ
การถวายเทียนเป็นพุทธบูชาก็คือการให้แสงสว่างแต่ว่าพัฒนาการต่อมาเทียนอาจจะมีความสำคัญน้อยลงไปสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือหลอดไฟ
หลอดไฟ
แต่กระนั้นก็ตามทั้งเทียนทั้งหลอดไฟควรจะต้องไปคู่กันเพราะว่าให้แสงสว่างเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เทียนเนี่ยยังเป็นพุทธบูชา
ครับก็เป็นการยังรักษาขนบธรรมเนียม
นะ ครับ
ของประเพณีในการถวายเทียนพรรษา
อย่าทิ้งเทียน
ครับ
ถวายหลอดไฟก็อย่าทิ้งเทียน
ครับ
และในขณะเดียวกันอย่าถวายเทียนอย่างเดียว เพราะความจำเป็นในชีวิตจริงคือแสงสว่างจากไฟฟ้า
แสง จากไฟฟ้านะครับ
ต้องถวายหลอดไฟด้วย
ครับ
และถวายอย่างไรก็ตามทำบุญ กับพระสงฆ์ก็ตามทำทานกับใครก็ตามด้วยแสงสว่างนี้ชื่อว่าให้ดวงตาให้แสงสว่าง
ให้ดวงตา ครับ
ครับ
คือเหมือนกับอานิสงส์ผลบุญกับคนให้ก็คือต่อไปอานิสงส์ผลบุญก็จะทำให้หูตาสว่าง
ครับอ้าว ข้อที่5
ข้อที่ห้า
ประเด็น 5
การให้ที่พักอาศัย ชื่อว่าการให้ความสุขทุกอย่าง ความสุขทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น อยู่ด้วยมีให้ที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็มีกำลัง ในการที่จะทำอะไรทำงานอะไรก็ตาม ให้ที่อยู่อาศัยมันก็เป็นการให้เหมือนกันให้วรรณะ ให้มีผิวพรรณดีเพราะเราอยู่ในที่อาศัย
ครับ
แดดมันก็ไม่ส่องไม่เผาให้เทาเราผิวคล้ำหรืออะไรต่ออะไร หรือให้มีทั้งความสุขกายสุขใจเป็นที่อยู่ ท้องให้ทั้งในส่วนที่ป้องกันทั้งหลายเช่นเราให้ที่พักอาศัยแล้วเนี่ย ที่นั้นก็เราอยู่คนที่อยู่นั้นก็สบายเพราะว่ามันก็จะนอนจะอะไรก็สบาย เพราะว่ามันมี เป็นสถานที่ป้องกันหรือสัตว์ร้ายก็ไม่เข้ามาเบียดเบียน
ครับ
คือไม่ต้องระแวดระวังอะไรใครมาเบียดเบียนใครมารบกวน ครับนี่เป็นการให้วัตถุ
อันนี้ งั้นผมจะพูดประเด็นนี้สักสองประเด็นนะ คือยกตัวอย่าง อย่างวัดอาจารย์เนี่ย
ครับ
มีกุฏิอาคันตุกะไหมครับ
มีครับ
เนี่ย ถ้าพระอาคันตุกะที่มาพักอาศัยอยู่
ครับ
ต้องซื้อข้าวกับอาจารย์ไหม
ครับก็ มีอาหารให้อะไรให้
ข้าวน้ำทุกอย่างเรียบร้อยหมด้
และ ต องดูแลครับ
ที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนที่อาบน้ำห้องน้ำห้องท่าทุกอย่างหมด
ครับ
เนี่ย พระอาคันตุกะมาพักเราก็ถวายการต้อนรับทุกอย่างหมด
ครับ
นี่ก็คือให้ความสุขทุกอย่าง
ครับ
อันนี้กรณีตัวอย่างของ เรือนรับรองอาคันตุกะกุฏิรับรอง
ครับ
เนี่ยแต่ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ได้สร้างกุฏิถวายเป็นของสงฆ์ นี่คือการให้ที่อยู่อาศัย สร้างเสนาสนะให้กับวัดนี่คือการให้ที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
การให้อย่างเนี้ย คือการให้ความสุขทุกอย่างเลย
ให้ความสุขทุกอย่างพระเณรมีความสุขอยู่ก็มีความสุข
ครับ
หรือก็ไม่ถูกแดดถูกลมอะไรก็จะที่ว่าทุกอย่างก็คืออาจจะผิวพรรณก็ดีอะไรก็ดีทั้งหมด
มาที่พูดมา5ประเด็นเนี่ย หลักๆก็คือเรื่องของปัจจัย4 ให้อาหาร
ครับใน ครับ
ให้ที่อยู่อาศัยให้เครื่องนุ่งห่มนะ
ครับ
ทีนี้ยารักษาโรคเขาไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้แต่ว่ายานพาหนะเนี่ยความสุขเนี่ยมันก็เกิดจาก
ไม่ได้กล่าวไว้
พอจะสงเคราะห์ได้ในเรื่องของ ยารักษาโรคนะเพราะเรื่องของสุขภาพ
คือสุขภาพร่างกาย
ร่างกาย นี้ การให้อีกสักประเด็นหนึ่งนะ
การให้อีก ประเด็นหนึ่งก็คือการให้ ธรรมสอนธรรมอะไรอย่างนี้
หลักธรรม
ชื่อก็คือหลักธรรมให้การสอนการแนะนำในหลักธรรมในคำสอนในทางพุทธศาสนา การให้อย่างนี้เขาเรียกว่าการให้ที่ไม่ตาย ก็คือการให้หลักธรรมะ
การให้
พร่ำสอน
ก็
หรือ
ไม่ธรรมะที่ไม่ตายเรียกว่าอมตะธรรม
อมตะธรรมอย่างเช่นหรืออย่างเช่นมหา สอนบาลี
ครับ
นักธรรม การบอกธรรมแนะธรรมกับชาวบ้านก็ตามอย่างมหาสอนพระเณรก็เป็นการให้ ธรรมะพร่ำสอน เป็นให้อมฤตธรรมคือธรรมเนี้ยย่อมรักษาอยู่ธรรมนี้ก็ย่อมปรากฏอยู่เรื่อยๆกับสอนคนนี้คนนี้ก็ยังอยู่ไม่ตาย
แล้วก็อีกความหมายหนึ่งที่สูงไปกว่านั้นก็คือว่า ตามที่พระพุทธเจ้าทรงพร่ำสอน สอนเรื่องอะไร สอนเพื่ออะไร สอนธรรมะเพื่อไปสู่ อมตะมหานฤพาน ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แหละ45 ปีที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเนี่ยสอนเพื่ออะไรเพื่อให้คนบรรลุอมตะธรรม
อมตะธรรม
บรรลุพระนิพพานนั้นการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยจึงชื่อว่า ชนะการให้ทั้งปวง
การให้
ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมา และพระภิกษุทั้งหลายที่เป็นสาวกก็ได้นำสืบๆกันมานั้นพระภิกษุรูปใดสั่งสอนผู้คนพระภิกษุรูปนั้นก็ชื่อว่าให้อมตะธรรมคนผู้ใดที่ แนะนำสั่งสอนคนอื่นชื่อว่าให้ความไม่ตาย
ครับ
ครับวันนี้
ก็คือการไม่ตายก็คือหลักธรรมเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วได้ผล
ครับ
ก็คือไม่ตายจาก
วันนี้ เราทั้งสองรูป อาตมาภาพทั้งสองรูปก็คือท่านอาจารย์พระครู นวการวิมลเจ้าวาดวัดสิงห์และอาตมาภาพได้ประคับประคองสนทนาธรรมะที่เป็นสาระว่าในเรื่องของการให้ที่ให้ผลก็คือว่าโดยสรุปก็คือการให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้กำลังให้ ผ้าชื่อว่าให้วนะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟ ให้แสงสว่างชื่อว่าให้จักษุหรือให้ดวงตาให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่างและให้ธรรมะ พร่ำสอนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนั้นชื่อว่าให้ความไม่ตายคืออมตะธรรมนะสาระธรรมยามเย็นในวันนี้ก็สมสมัยได้เวลาขอยุติการสนทนาธรรมนำสาระมาสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดขออนุโมทนาต่อคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครและคณะสงฆ์เขตจอมทองที่ให้การสนับสนุน รายการเสียงธรรมคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครตอนสาระธรรมยามเย็นในวันนี้โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตจอมทองทุกรูป ที่ได้ให้การสนับสนุนขออนุโมทนาขอบคุณและขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันเจริญพร